ศักยภาพการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่ใช่ระดับจังหวัด เป็นระดับประเทศและระดับนานาชาติด้วย การร่วมมือกับภาคธุรกิจเอกชน และภาคการท่องเที่ยวในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงสังคมวัฒนธรรม การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศหรือทางธรรมชาติ ควรจะได้รับการส่งเสริมจริงจัง โดยเฉพาะ มหาวิทยาลัยจะต้องเป็นส่วนสำคัญในการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เส้นทางการท่องเที่ยว กิจกรรมการท่องเที่ยว การบริการการท่องเที่ยว ที่ผ่านมาแม้ว่าจังหวัดจะเป็นการท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวมาจากทั่วประเทศ นานาชาติก็มาส่วนหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่านักท่องเที่ยวทั้งหลายทั้งปวงจะผ่านมหาวิทยาลัยไปเกือบ 100% แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวท่านใดเลยนะครับที่แวะเข้าไปมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยจะต้องเปลี่ยนเป็น center เป็นศูนย์กลางของนักท่องเที่ยว จัดกิจกรรมการท่องเที่ยว จัดสถานที่พัก สถานที่ขายของซื้อของแลกเปลี่ยนสินค้า โดยมีวัตถุประสงค์คือให้นักท่องเที่ยวที่เดินมาทางมาจากทั่วประเทศ ทั่วโลกแวะมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ให้ได้ โดยมีกิจกรรมที่ตอบสนองต่อความต้องการในการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยจะต้องมีแลนด์มาร์ค จะต้องสร้างจุดเด่นในการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วประเทศหรือทั่วโลกให้เข้ามาชมให้ได้ เราอาจจะต้องคิดกันว่า มหาวิทยาลัยควรจะมีแลนด์มาร์คหรือจุดศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ หรือสัญลักษณ์อื่น ๆ ได้อย่างไร ทั้งนี้มหาวิทยาลัยไม่สามารถจะปฏิบัติงานได้ตามลำพัง มหาวิทยาลัยจะต้องมีเครือข่าย ร่วมมือกับภาคธุรกิจเอกชน ภาคการท่องเที่ยว ในการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวมา พักมาเที่ยว มาทำกิจกรรมที่มหาวิทยาลัย